เพื่อนรุ่นน้องซื้อเสื้อมาฝากกับเพื่อนๆ เขาบอกว่าโอ๊ยดูเหมือนป้าแอนเลย เขาเลยซื้อมาให้ ที่ป้าช่วยเขามาอยู่บางนอกนี่แหละ <laughs> มีอยู่คนเดียวที่ไม่ลืมกัน นอกนั้นหายไปหมดเลยเพื่อนๆ มีอยู่คนเดียวที่ไม่ ทิ้งป้านะ มาเที่ยวมาหาบ่อยๆอยู่ นอกนั้นเขาหายไปหมดเลย เขามีเงินมีทองเขาร่ำรวย เขาไม่มาหาป้าแล้วไม่ รู้จักกันแล้ว เพื่อนๆ เราส่งเขาถึงฝั่งแล้วเขาก็ไป bye bye เลยเพื่อนๆ <laughs> bye bye ไอลาก่อน แต่เราก็มีความสุขนะ ที่ทำให้เขา เจริญรุ่งเรืองช่วยเหลือตัวเองได้ นี่ ไอ้ป้า ถักไอ้ตัวนี้นะคะเพื่อนๆไม่เจ็บมือนะลายแมลงมุมนะ ไอ้เดี๋ยวป้ามีตัวอย่างแล้วค่ะ เสื้อตัวนี้เดี๋ยวจะถักให้มันตัวเล็กนี่ใหญ่ไปนะ ของสงสัยไซส์ฝรั่งนะ ใหญ่ไปเดี๋ยวป้าจะถักเล็กๆลงค่ะ เพื่อนๆเอาหน้ามาโดนแดด เอาหน้ามาโดนแดดตอนนี้ห้าโมงครึ่งค่ะ แดดจ้าอยู่เลยป้าดีใจ ไอเดือนสี่นะ วันที่ยี่สิบ <laughs> ได้เห็น แสงสว่างสดใสค่ะเพื่อนๆ ก็ยังใส่เสื้อหนาวอยู่นะคะ เสื้อหนาวแบบ <laughs> เสื้อหนาวแบบบางๆ โอ้เพื่อนๆ ดีใจจังเลยวันที่ยี่สิบสองเมษาป้าจะจำไว้นะ แดดมันจะขึ้นสูงแล้วตอนนี้ห้าโมงครึ่งค่ะ โอ้ดีใจป้าได้เห็นแดด แต่ก็หนาวอยู่นะเพื่อนๆนะยังใส่ไอ้เสื้อ เสื้อกันหนาวไอ้สำหรับ เอ่อตัวบางๆอ่ะนะ อากาศมันก็เย็นอยู่ค่ะ <laughs> อากาศยังเย็นอยู่ค่ะ